ใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ ใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายพอได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน คนคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปไม่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ แต่ตอนที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง ขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาหรือวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะ คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องจากลาอีกครั้งหนึ่ง ขอเสียงกับพี่ฮั่นหน่อยครับผม
ขึ้นบนสวรรค์ชั้นเจ็ดแซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด Comeback ครั้งที่7อัลบั้มชุดที่7เปิดทั้งวันทั้งคืนก็สเวนเจ็ดเอ็ดเจ็บไปเจ็บมายังไม่เข็ดกลับมาอีกทีเพราะภาระยังไม่เสร็จเห็นเด็กแรปกันทั่วบ้านทั่วเมือง S2N comeback ไม่แรปสั่นสะเทือนส่วนคนข่าวสดมีเรื่องที่ไม่บิดเบือน SUN กลับมาเตือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนสายสายก็เป็นที่จะเก็ตที่นานนานแล้วไม่ได้รับก็7 ปีบอกให้ดีเจว่าวันนี้แหละคืนดีวันนี้คืนดีก็วันนี้แหละคืนดีใครอยากจะปาร์ตี้ขอเสียงดังๆมา เอาแบบขำๆมันก็แค่เล่นคำนะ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  ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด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 โอเจ็ด สวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่มีคาร์บอมมือบอมคนบอกให้เขาต้องตายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่มีเวทีม็อบมีแต่เวทีกอล์ฟแสนสบายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วมันต้อง S M S M S ให้แฟนมาจับได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่เล่นแคมป์เขามีน้องๆให้คุยได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องหวยบนดินใต้ดินทนายบอกทุกวันขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ เดี๋ยวต่อไปขอความร่วมมือทุกคนสักนิดหนึ่งนะส่งไปไปทางไหนขอเสียงกลับมาให้คนบนเวทีหน่อย เตรียมตัวให้ดีเซโอ ทางซ้ายก่อนเลยทางซ้ายก่อนเลยเตรียมตัวมา เซโฮ เซโฮ เซโฮอีกที ขอเสียงดังๆอีกทีหน่อยมา 1 2 1 2 3 สโนไวท์ทั่วแสนสวยพอถึงเราก็สวยแล้วรุนแรงทั้งเจ็ด รักกอล์ฟชอบกอล์ฟตีกอล์ฟต้องดูกอล์ฟดู สุวรรณน้องนุ่นวรนุชก็ไม่เคยจะหลุดออกมาจากหนังช่อง แข่งรถแข่งเจ็ตสกีได้แชมป์โลกทั้งปีก็ยังต้องใช้ สร้างความเมืองสวยสดใสเกณฑ์ทุกความสดใสก็ต้องใส่รวมทั้งเจ็ดเซ็กซี่เซ็กซี่จะตายเอชเอชไอก็ยังต้องมีเลขจะขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ไหนใครชอบเจ็ดขอเสียงดังๆอีกทีนึงมาใครชอบเจ็ดจ้าผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดโอเค ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเพลงสุดท้ายนะขึ้นมาละฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องเลิกกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้ว
เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอว่ายังไงบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่ได้ร้องอะไรทั้งนั้นฉันก็ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night
ไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะ
เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามอยู่ตรงนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้
เอาเสียงดูได้ต้นมา
บอกมาคืนนี้ ฉันบอกรักเธอ ก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ก็ให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม สุดท้ายแล้วนะครับของเราวันนี้นะครับ ขอดูมือวัยรุ่นสวยๆหน่อยได้ไหมครับผม ข้างหน้าวัยรุ่นแน่นอนครับยกมือได้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับคืนนี้มาว่ายังไงสูงมา มือมาครับหลังว่าไงครับผม เอาก่อนคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอกมา คืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ครับ
คือผมเกรงว่าคนข้างหน้าจะตาแตก
ครับผม
แน่นขนาดนี้นะฮะ
ไม่ได้ใครแตกแล้วตาสิงโตจะแตกแล้วครับตอนนี้รับไปเต็มๆเลยครับตอนนี้
อ๋อ
พี่เขาคงไม่อยากดูผมหรอกครับผมว่าพี่เขาอยากดูแดนเซอร์ซะมากกว่านะแน่
ไม่เอาสิไม่เอาไม่คุยอย่างนี้ถามหน่อยดีกว่าเราเนี่ยเป็นปีแรกใช่ไหมป๋าแก๊งนี้
นี่เป็นครั้งแรกของทั้ง 3 คน
ใช่ครับ
ที่ Big Mountain Music Festival เลย
ครับผม เคยได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างอะไรกับงาน Big Mountain มาบ้าง
โอ้ยเยอะแยะมากมาย
ครับผมเคยได้ยินอะไรเรื่องอะไรเกี่ยวกับวงไม้ในงานนี้บ้างหรือเปล่าครับผม
ว่าวงไม้เนี่ย
ไม่มีอะไรก็วงเขาสนุกไงคนดูชอบมามันนะ
คือได้ยินไม่พอครับเดี๋ยวว่าปีนี้ไปดูเลย
ที่
แน่นอน
พี่
ครับ
บอกใบ้ให้นิดหนึ่งครับ
ครับ
เรื่องที่เกี่ยวกับวงไม้เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบนเวทีส่วนใหญ่จะเป็นหลังเวที
ครับผมป๋าไม่เอาครับตอนนี้สื่อเขาถ่ายอยู่ป๋า
อ๋อโอเคครับหมายถึงเขาไปเป็นคนดูแล้วเขาสนุกมาก
ครับผม อ๋อ โอเคโอเคนะแม่เราก็เพิ่งเคลียร์งานเก่าไปด้วยแม่นะไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับผมอ้าวปีนี้เราจะได้โชว์กันแล้ว
ครับ
ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากป่าว่าจะได้โชว์เวที Big Mountain เป็นไงบ้างเอากั้งเป็นไงบ้าง
ก้าวก่อนนะฮะคือตื่นเต้นมาก
ครับ ครับ
อย่างว่าเราได้ยินมาบ่อยตั้งแต่
เดี๋ยวแค่พูดก็กรี๊ดแล้วเหรอโอ้โห
ขอบคุณครับไม่จริงๆวันนี้เรามาเป็นทัพเนี่ยฮะเรามีทั้งพี่ฮั่นพี่แกงแล้วก็แฟนคลับทุกคนน่ารักมากครับผมก็จริงๆต้องบอกเลยพอได้ยินเนี่ยคือเรารู้สึกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเราได้ยินมาเยอะไงครับเราอยู่มาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้โหเป็นที่เราใฝ่ฝันไม่ใช่ว่าแค่ไปดูแต่ว่าอันนี้ได้ขึ้นมาเลย
ครับ ครับครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ อ้าว
ดีใจมากๆครับก็คิดว่าจัดเต็มแน่นอนครับ
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆด้วย
ใช่ครับ
ครับผมแกงส้มเราเป็นไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่า
ครับผม ทำไม กูพูดไม่มีใครกินงี้มั้งวะ ครับ เต็มที่เอาให้พอแกงส้มจัดไป
คือ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่า
ครับ
ผมไม่เคยขึ้นเวทีนี้มาก่อนแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นเวทีที่เป็นตำนานของเมืองไทยจริงๆแล้วก็
ครับผม ในเรื่องจริง
ใช่ใครที่ไปก็บอกว่าสนุก
ครับ
ใครที่ได้ไปขึ้นไปแสดงก็บอกว่าสนุก
ใช่
ครั้งนี้พวกเราเต็มที่แน่นอนคือ
ครับผม
พอรู้ว่าจะได้โชว์ปุ๊บเนี่ยคิดโชว์เลย
โอ้โห
ใช่คิดโชว์เลย
มันต้องเตรียมตัวนะเพราะงานใหญ่จริงอ่ะ
ต้องเตรียมตัวใช่ครับผมถูกต้องก็บอกว่าเราจะไปสนุกด้วยกันที่นู่นเดี๋ยวเจอกันครับ
สนุกแน่นอนเพราะเมื่อกี้ดูเนี่ยเอวเราก็ไม่ได้แพ้ฮั่นเท่าไหร่นะแกงส้ม
ครับผม
ครับผมอ้าวส่วนฮั่นนั้นเป็นไงบ้างครับโทษผมตาครับ
เมื่อกี้มองตามไปนิดนึงผมดีครับ
ไม่โฟกัสตาแล้วตอนนี้ อ่ะ
ครับผม
ฮั่น
ก็น้องๆพูดไปแล้วนะฮะว่าความสนุกก็
ครับ
confirm อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็
ครับ
ขอพูดถึงเรื่องโชว์ของพวกเราแล้วกันนะครับก็ที่จะจัดไปให้ทุกคนได้ดูกันก็เต็มที่อย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นโชว์ที่ต้องบอกว่าพิเศษไม่เคยไปโชว์ที่ไหนมาก่อนนะฮะแต่ว่าจัดให้งานนี้เต็มที่แน่นอนอยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันนะใครที่ยังไม่มีบัตรนะฮะผมก็รีบซะนะฮะผมเพราะว่าไม่ใช่แค่พวกเรานะฮะถ้าอยากรู้เรื่องหลังเวทีนี่มีพี่ไมค์นะครับผมไม่ใช่วงไมค์นะครับ
ครับ ครับ เอาแน่นอน ครับ เดี๋ยว ทำไมเอะอะก็มาลงตรงนี้
ไม่ปรึกษานะ
เขาก็ออกจะเรียบร้อยอยู่ในงานเนี่ยโชว์เสร็จปุ๊บก็กลับห้องแล้ว
ครับ
ไม่ไปไหนเลย
กลับคนเดียวเหรอครับ
คนคือมันมีคนที่แต่งตัวเหมือนเป้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่เป้
อ๋อครับผม
ผมก็ทรงโหล
คล้ายๆคล้ายๆเฉยๆป๋าครับป๋าเห็นการโชว์แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มป๋ารู้สึกไงบ้างพอใจไหมป๋า
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับว่าเวทีวัวปีนี้เนี่ยนะฮะก็คงจะดึงดูดสาวๆมาอีกเยอะ
ครับ อ้าว
อีกแล้วนะครับ
เอาแค่ตรงนี้เนี่ยไปแน่ๆแล้วเพื่อนของเพื่อนของคนในนี้อีกเป็นร้อยเป็นพันป๋า
ครับ นั่นน่ะสิครับ ทำให้ผมมั่นใจว่าวงไม้จะป้วนเปี้ยนอยู่แถวเวทีวัวนานเลยครับ จะไม่ไปไหนเลยครับ
ก็ไม่พ้นวงนี้จริงๆโพลีแคทก็เดินทั่วเหมือนกันนะครับแต่เราไม่อยากพูดถึงนะครับ
โพลีแคทมาแล้วนะ